สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าท้องพระโรงของ Channel Fairy Tale Tarot เทพนิยายทำนายรักนะคะ วันนี้เรามาส่งคุณเข้านอนกันด้วยหัวข้อที่ว่า เอ่อ ความรักอยากจะบอกอะไรกับเรานะคะ เรื่องราวของความรักนั้นอยากจะบอกอะไรกับเรา ขอให้ไพ่ตอบในสิ่งที่ใจคุณถามนะคะ เราจะเปิดกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูซิว่าอะไรที่มันตอบคำถามในหัวใจคุณได้บ้างนะคะ ข้อความรักที่จะมาถึงคุณในวันนี้มีอะไร โอเค ลุยกันเลยค่ะ ขอซิสเปิดไพ่ Oracle ไว้รอ <laughs> Pregnancy ใครที่กำลังรอคอยที่จะตั้งท้องนะคะ ใครที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ ใครที่อยากมีลูกยินดีด้วยค่ะ ความรักของคุณ ถ้าเกิดคุณรอคอยในลักษณะว่า เออ บ่มเพาะความรักกันมาระยะหนึ่งแล้วนะ มันถึงเวลาสุกงอมแล้วล่ะนะ เหมือนใกล้จะคลอด affirmation บอกตัวเองกับเรื่องราวดีๆเอาไว้นะคะ ว่าคุณอยากพบอยากเจอกับอะไร ขอให้คุณบอกกับตัวเองเอาไว้นะ เป็นการทำ affirmation ให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ input แต่สิ่งที่ดีๆนะ walk away walk away อะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกัน บางเคสบางกรณีอาจจะต้องเดินออกจากความอึมครึมหรือภาวะของพลังงานที่มันไม่ดีนะคะ ที่มันไม่ช่วยทำให้คุณมีความสุขนะคะ Be yourself เป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่นะคะ เพราะว่านั่นคือการใช้ชีวิตที่ถูกต้องที่สุดนะ โอเค Everything is okay ทุกอย่างมันกำลังดี มันเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ขอให้คุณวางใจกับชีวิตของตัวเอง กับพลังงานในชีวิตของตัวเอง ถ้าปรับจูนแล้วเนี่ย มันจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เชื่อมั่นในสิ่งนั้นนะ จะตัดกงตัดกรรมหรือสะเดาะคงสะเดาะเคราะห์นะคะ โรงพยาบาลอีกหลายโรงพยาบาลกำลังต้องการนะคะ การช่วยเหลือเงินเยียวยาชุด พี พี อี อะไรก็ว่าไปนะคะ นั่นคือวิธีตัดกรรมหรือวิธีที่สะเดาะเคราะห์ได้ดีที่สุดหรือการเสริมดวงของคุณนะคะ ที่มันเป็นประโยชน์และ make sense มากๆนะ อ่า ไปดูต่อ เรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ความรักอยากจะบอกอะไรกับคุณ โอเค ซิสมีความรู้สึกว่าคุณเองก็เจอคนที่ถูกใจ เจอคนที่เข้ากันได้ เจอคนที่มีพลังงานดีๆตรงกันนะคะ balance กันในลักษณะที่ว่า เออ เราจริงใจกับเขา เขาจริงใจกับเรา เราสื่อสารกับเขา เขาก็สื่อสารกับเรา มีความชอบ มีความสนใจในสิ่งเดียวกัน ปรึกษาหารือกันได้นะคะ คุณอยู่ในพลังงานดีๆ อาจจะไม่ใช่คนรักแต่อาจจะเป็นเพื่อน เป็นน้อง เป็นคนสนิทในชีวิตของเราก็ได้นะคะ ในบางสถานการณ์คุณเองก็รู้สึกว่าอยากจะเห็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนเนาะ อยากให้ความรักมันก้าวหน้าต่อไป ดูเหมือนว่าคุณเองอะมีความพึงพอใจกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็จริงนะ เจอคนที่ดีก็เจอคนที่ถูกใจก็จริง แต่ว่ามันมีความเหนื่อยเกิดขึ้นตรงที่ว่า อาจจะยังไม่ได้ไปถึงจุดที่แบบมี คอมมิตเมนต์ หรือมีความชัดเจนต่อกันและกันว่าเราเป็นอะไรกัน เราเป็นแฟนกันหรือเปล่า เราเป็นคนรักกันหรือเปล่า แต่ทำไมดูเหมือนเราเข้ากันได้ แต่ทำไมดูเหมือนเรา เอ่อ ไปกันได้ดีมีความสุขนะ อะไรแบบนี้ สถานการณ์ตอนนี้เหมือนคุณเองก็รอคอยนะ รอคอยให้มันแบบเป็นไปอย่างที่ใจหวัง เป็นไปอย่างที่ใจฝันนะคะ ไม่ค่อยแฮปปี้นิดๆ ทำไมมาเรียกฉันว่าที่รักอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เรียกง่ายไปก็ใช่ว่าจะจริงใจนะจ๊ะที่รัก <laughs> ซิสเรียกให้ บางทีมันที่รักแบบลมๆเนาะ แต่ว่าในใจมันไม่รู้สึกถูกรักเลยอะไรอย่างงี้นะ เป็นคำพูดติดปากเฉยๆก็มี อ่า ความรักอยากจะบอกอะไรกับคุณ อดทนอยู่ตั้งมั่นอยู่ในความดีและความรับผิดชอบนะ หนักแน่นเข้าไว้นะคะ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ว้าว สิบถ้วยออกมา ห้าดาบออกมา ความรักอยากจะบอกอะไรกับเรา ซิสมีความรู้สึกว่าในครอบครัวของคุณเนี่ยนะ ตอนนี้ก็มีความสุขดีทุกคน take care ซึ่งกันและกันดี หรือแบบว่าเพื่อนหรือคนสนิทที่นับได้ว่าเป็นคนในครอบครัวเราอะ อาจจะมีอะไรที่ เอ่อ ขุ่นข้องหมองใจหรือความคิดไม่ลงรอยกัน หรือไอเดียของเขาไม่เป็นไปอย่างที่ไอเดียของเรา เอ่อ เหมือนกับไม่เห็นด้วยในการตัดสินใจนะ เลยไม่ยอม support ซิสมองเห็นอย่างนั้น แต่ขอบอกว่าอย่า อย่าเพิ่งท้อแท้ การที่เขาไม่ตามใจเรา หรือการที่เขาไม่สนับสนุนในสิ่งที่เราคิดหรือวิธีคิดของเรานะ เหมือนกับโต้แย้งกันแล้วก็ไม่ลง ไม่ลงตัวกับการตัดสินใจ เลยไม่ยอมให้ตังอะไรเงี้ย <laughs> มันก็มีเกิดขึ้น แต่เขาบอกว่าที่เขาไม่ตามใจที่เขาไม่ ไม่เห็นด้วยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักนะ แต่เขาทั้งรักทั้งเป็นห่วงนะคะ ขอให้คุณแบบวางใจหรือเหมือนกับว่าอย่าเพิ่งเอาแต่ใจแล้วก็มองในเห็นความดีหรือความปรารถนาดีของเขาด้วยนะ แม้ว่าจะไม่เห็นเป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการก็ตามเถอะนะ นี่คือขอบอกว่าถ้าคุณอยู่ในการ ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ กับคู่ของคุณกับคนของคุณกับคนในครอบครัวของคุณหรือเพื่อนสนิทของคุณนะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ที่เขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราคิดไม่ยอม support กับสิ่งที่เราอยากจะทำขอบอกว่าเขาเองก็มีเหตุผลนะคะ เพื่อที่จะไม่อยากให้คุณ เอ่อจบแบบไม่สวยอ่ะเดี๋ยวคุณเหมือนเขารู้อยู่แล้วคุณจะต้องเดินไปสู่ความทุกข์หรือเดินไปสู่ ภาวะของความ fail อ่ะเขาพยายามปกป้องคุณแม้ว่าคุณจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ที่เขาทำนะคะว่าไม่สนับสนุนไม่ให้ตังค์ไม่ support นะจ๊ะไม่ต้องไปโกรธนะบางทีเราอาจจะต้องทำใจเย็นๆแล้วเวลาผ่านไปเราจะเข้าใจและถึงบางอ้อเองนะ ขอให้วางใจคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณคนที่คุณนับได้ว่าเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนสนิทเป็นมิตรแท้นะคะเป็นคนรักที่เหมือนคนในครอบครัวคนวงในของคุณน่ะให้ไว้วางใจเขาแม้ว่าเขาจะไม่ได้สวีทใส่เราไปทั้งหมดนะ อาจจะไม่ได้ตามใจเราไปทั้งหมด ความรักของคุณยังดีอยู่บริวารสิ่งแวดล้อม บริบทหลายๆอย่างนะคะ ซิสมีความรู้สึกว่าคุณก็ happy กับความสัมพันธ์ดี เผลอๆจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ อาจจะย้ายบ้านกันหรืออาจจะไปเที่ยวกันเดินทางไกลไปมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปในทางที่แบบ เอ่อถึงจังหวะถึงเกณฑ์ถึงเวลาที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน หรือความสัมพันธ์มีการ เปลี่ยนแปลงอาจจะต้องห่างกันไปสักพักหนึ่งเพราะว่าอีกฝ่ายต้องไปทำงานหรือว่า เอ่อมันถึงวาระที่เขาจะต้องจากจรรีแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นการจากที่ทิ้งเราไปนะแต่มันเป็นการจากที่แบบแฮปปี้เข้าใจมีความสุขเข้าใจได้เธอจะไปทำงานที่ได้เงินเดือนมากขึ้นหรือจะไปเรียนต่อหรือจะไปทำอะไรที่มันแบบชีวิตดีขึ้นนะคะคุณอาจจะไปพร้อมกันหรือเขาอาจจะไปก่อนอะไรแบบนี้เป็นไปได้ มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แฮปปี้นะ ความรักอยากจะบอกอะไรกับคุณ ตอนนี้นะสิ่งที่ซิสเห็นซิสมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะต้อง มองใหม่เหมือนกับว่า คิดใหม่ทำใหม่ พยายามมองโลกในแง่ดีเข้าไว้อะไรที่มันไม่เป็นไปอย่างใจก็เออมันอาจจะมีเหตุผลของมันที่ทำให้ชีวิตของเราอ่ะดีขึ้นก็ได้หรือการที่เราไม่ได้อะไรอย่างใจในเวลานี้มันอาจจะเป็นผลดีกับชีวิตเราจริงๆก็ได้นะคะ ไม่ได้ดั่งใจตอนนี้ แต่มันอาจจะเป็นผลดีกับเราในระยะยาวนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่สบอารมณ์กัน หรือมี มีอะไรขัดใจนะ การขอโทษมาแล้วนะ ใครคนหนึ่งอยากจะขอโทษ ใครคนหนึ่งอยากจะ return กลับมานะคะ อยากจะซ่อมแซมความสัมพันธ์ อยากจะเปิดโอกาสให้คุณให้เขาอีกครั้งหนึ่งนะ คุณคิดน่าจะมีคนอยากจะสื่อสารกับคุณเร็วๆนี้นะ โดยการมาขอโทษขอโพยกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ มาคุยกันอีกครั้งนะคะ ความหวัง ความฝัน สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณอธิษฐาน ว้าว มันจะเป็นจริง ถึงเวลาแล้วสิ่งที่คุณฝันไว้ คุณหวังไว้ แล้วคุณก็ลงมือทำมันด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ลงมือทำ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก การที่คุณใส่ใจดูแล take care ใครบางคน หรือ support สนับสนุนเขาอยู่เนี่ย เขาเห็นแล้วถึงความดีที่คุณทำ เขาเห็นถึงความตั้งใจความชัดเจนในการทุ่มเทที่คุณมีให้ และซิสมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณจะแบบไปในจุดที่คุณรอคอยอ่ะ คุณใฝ่ฝัน คุณปรารถนา มันจะเกิดขึ้น มันจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นะคะ ความรักอยากจะบอกอะไรกับคุณ ว้าว ซิสมีความรู้สึกว่า อืม ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ หรือใครที่กำลังคุยคุยกับใครบางคนอยู่นะ หรือมีการเหมือนกับให้มั่นใจในตัวเองหน่อยนะคะ อย่าปกป้องตัวเองจนเกินไป หรือแบบกลายเป็นแบบหวาดกลัวความรัก หรือหวาดระแวง การกระทำของใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าเขา เขามาอ่อยเราอะ เขาไม่จริงใจอะ อะไรอย่างนี้นะ คุณก็ปกป้องตัวเอง ขอบอกว่า delete ความรู้สึกหรือความคิดที่มันเป็น negative นะคะ ให้โอกาสความรู้สึกของคุณหรือหัวใจของคุณได้มีอิสระในการมองเห็นความรัก ในแง่มุมใหม่ๆ ในแง่มุมที่ถูกต้องนะ บางทีเราอาจจะต้องเริ่มจากความเป็นเพื่อน ความสัมพันธ์ที่มันจริงใจต่อกันและกัน มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเริ่มจากการจีบกันน่ะ แล้วจะต้องเป็นคู่รักเป็นคนรักที่แบบมาในเวที่แบบว้าวโรแมนติกมาเลย อาจจะไม่ใช่อย่าง อย่างนั้นก็ได้นะคะ บางทีการ slow slow ทุกอย่างความคิดความคาดหวังของเราลงเราอาจจะได้เจอความรักดีๆนะ เนี่ย เพราะว่าคุณปกป้องตัวเองเกินไป คุณคาดหวังถึงผลลัพธ์ผลสำเร็จมันอย่างเร็วเกินไปนะคะ เริ่มต้นแบบดีๆ เริ่มต้นแบบ ใสๆนะ ถ้ามีความสัมพันธ์ใดๆเข้ามา อย่าใจร้อน คนไกลคนที่ห่างเหินนะคะ เหมือนกับคุณรอคอยใครบางคนถ้าเกิดเขาหายไปแล้ว หรือคนในอดีต หรือคนใน เอ่อ ความ ความหวังของคุณน่ะ ถ้าเขาหายไปนานแล้ว หรือไกลกันออกไปแล้วนะ ซิสขอบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วอย่ารอเลยนะคะ ให้คุณเริ่มต้นใหม่ ให้คุณมองหาคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะ The Devil มันเป็นพลังงานของคนที่ ยึดมั่นถือมั่นอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ ความรักเก่าๆ หรือพลังงานเก่าๆ ที่เหมือนมันไม่ make sense มันเลยทำให้คุณหวาดกลัวความรักหรือความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ อะไรที่มันจบไปแล้วจบไป อย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ อย่าไปเก็บไว้ในหัวใจนะ อ่า เริ่มต้นเดิน เดินทางของคุณต่อไปอย่างมั่นคงนะ ว้าว เจ็ดถ้วย choice ดีๆ โอกาสดีๆ มองหาสิ่งดีๆ ที่มีอยู่รอบๆตัวในชีวิตนะคะ The Empress ออกมา คุณเองก็สวย คุณเองก็หล่อ คุณเองก็มีดี คุณเลือกได้ เออ affirmation บอกตัวเองไปเลย ฉันก็สวย ฉันก็หล่อ ฉันก็มีดี ฉันก็เลือกได้ <laughs> ไม่ต้องให้ใครเลือกเราก่อน เราก็เลือกเขาเหมือนกันนะจ๊ะ โอเค แล้วคุณจะรู้ว่า ไอ้ความเสียใจที่ผ่านมาเนี่ยนะ มันกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณแข็งแรงขึ้น คุณรู้จักความรักชัดเจนขึ้น และคุณก็รักตัวเองได้มากขึ้นด้วย walk away นะคะ จากความเจ็บปวด จากความผิดหวัง จากอดีตที่คุณแบบรู้สึกว่ามันไม่ make sense อย่ายึดติดอยู่กับตรงนั้น แล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่ อย่างที่บอกไปแล้ว ทุกอย่างมันโอเค ชีวิตของคุณนะ ทุกอย่างมันโอเค จะบอกว่าวัฏจักรนะ สิ่งที่คุณกลัวนะคะ ว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำเดิม ประวัติศาสตร์จะไม่เปลี่ยน ประวัติศาสตร์จะซ้ำ อะไรอย่างนี้ไม่จริงนะ ไม่จริง คุณสามารถ break through ได้ คุณสามารถหลุดออกจาก วังวนเดิมๆได้ ด้วยการคิดใหม่ ทำใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ เช่น ฉันทำไมฉันเจอแต่คนแบบนี้ ทำไมฉันเจอแต่คนเจ้าชู้ ก็ขอบอกว่าคุณก็อย่าชอบคนเจ้าชู้สิ <laughs> แค่นั้นเอง แล้วดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะชอบคนที่มี character คล้ายๆเดิมนะคะ มันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าคุณก็ได้เจอคนเจ้าชู้เหมือนเดิมอะ อะไรอย่างนี้นะ นี่ยกตัวอย่าง คุณมั่นใจในตัวเองได้นะ Breakthrough กับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ความรักใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ความสัมพันธ์ดีๆ ก็มีอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มี มีให้เลือกด้วยนะคะ อย่าเอาแต่ใจ อย่าเอาแต่ใจ ความรักบอกว่า ทำอะไรแบบว่าอย่าก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะคะ ชอบทางไหนไปทางนั้น เลือกทางที่ดี เลือกทางที่ใช่ เลือกทางที่สว่าง และเรียนรู้เติบโตแล้วคุณจะเจอความสัมพันธ์ดีๆ ที่มันชัดเจนได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ ได้ความสัมพันธ์ ได้คอมมิตเมนต์ ได้ครอบครัว ได้ สุดท้ายมันคือสี่ไม้ ก็คือความสัมพันธ์ที่แบบลงตัว แต่งงาน มีแฟน ท้อง มีลูก ครบองค์นะจ๊ะ ซิสรู้สึกว่ามันหยุด ที่ตรงนี้คือใบจบก็คือสวยงาม ทุกอย่างลงตัวไพ่เปิดมาก็คือ เลือกที่จะลืมซะอดีตที่ผ่านมานะคะ เริ่มต้นใหม่ๆบอกกับตัวเองเรื่องดีๆ ฉันสวย ฉันรวย ฉันเก่ง ฉันก็มีดีเว้ย ฉันก็เลือกได้นะเว้ย แล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะ อย่าไปตามใครเขา อย่าไปง้อใครเขามากมายนะคะ คนอื่นก็มีดีๆที่เราจะไม่จำเป็นต้องง้อ มันคือการแลกเปลี่ยนกันและกันนะคะ อะไรแบบนี้ และทุกอย่างมันก็โอเค ชีวิตคุณไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มั่นใจได้นะ โอเค จบแล้ววันนี้ซิสมาเจอคุณแล้วมาส่งคุณก่อนนอนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้สวัสดีค่ะ ฝันดีนะทุกคน บ๊ายบาย